สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพลายทองเพชรค่ะ วันนี้มาเยี่ยมบัวบาน กับชื่นใจกับแม่เจ๊ไพบูลย์ค่ะวันนี้ เอา มื้อนี้บัวบานเห็นอัน มาเปิดหอดปุ๊บกัน ย่างหันหลังใส่เลยจ้ะเพราะว่า เบิ่งจ้ะ บัวบานมาอยู่นี่อ้วนแห้งเลยจ้ะมื้อนี้จ้ะ บัวบานมื้อนี้ตายายมาเฝ้าอันบัวบานพร้อมจ้ะมื้อนี้ เบิ่งเลยจ้ะ ไปบัวบานมื้อนี้อาหารคือหลายแท้ลูกมื้อนี้ โอ้อันเอาสับปะรดขึ้นมาไว้เทิงบ้านเลยจ้ะมื้อนี้จ้ะ เบิ่งจ้ะ มื้อนี้โรงสร้างของบัวบานอย่างสวยเลยจ้ะโอ้ย น้องทองเพชรคืออยากได้จังซี่แท้น้อมื้อนี้ อยากได้อันคือพี่บัวบานแท้โรงสร้างบักใหญ่เลยจ้ะ เบิ่งจ้ะ พูนตายายนั่งอยู่พุ่นจ้ะเบิ่งจ้ะ เบิ่งจ้ะ บัวบานก็กินหญ้าอย่างเดียวเลยจ้ะ พุ่นจ้ะบัวบานเห็นแม่โสมาเอาหญ้ามาให้บัวบานหันหน้าไปอย่างเดียวเลยจ้ะเพราะว่าสิได้กินแล้วจ้ะนี่ บัวบานอยากกินแห้งแล้วมื้อนี้จ้ะ มื้อนี้ครัวจะโบะบ่ทันมาเลยจ้ะบ่ทันมาเฮ็ดความสะอาดเลยจ้ะตอนนี้จ้ะ เบิ่งจ้ะ โอ้ยดึกบัวบานดึกขี้ดินใส่แล้วจ้ะ โยนขี้ดินใส่อันนั้น โยนดินใส่หลังเจ้าของจ้ะเบิ่งจ้ะ พูนแม่อันเจไพบูลย์จ้ะอยู่อัน อยู่ใต้อันจ้ะเห็นแต่หัวออกมาย่างมาแล้วจ้ะ เจไพบูลย์จ้ะ โอ้ได้กองดินบักใหญ่เลยจ้ะกองดินอันเจไพบูลย์จ้ะ เบิ่งจ้ะ เบิ่งบัวบานต่อจ้ะ บัวบานก็ย่างอ้อมอย่างเดียวเลยจ้ะบัวบานจ้ะ จักสิย่างไปไสจ้ะย่างอ้อมอย่างเดียว เบิ่งจ้ะ โอ้ มื้อนี้ฝนกำลังสิตกจ้ะ ฝนรินๆอยู่จ้ะนี่ เบิ่งจ้ะ บัวบานก็ย่างอย่างเดียวเลย ย่านฝนตกติบัวบาน นี่จ้ะ บัวบานก็ย่างอ้อมอย่างเดียวเลยจ้าบัวบานจ้า บรรยากาศวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแห้งเลยจ้ามื้อนี้จ้าช่วงนี้จ้า โอ้ บ้านบัวบานถมดินอย่างสูงเลยจ้าเบิ่งจ้า ถมดินเสมอกันเลยจ้ากับอันที่ว่า เจ้ไพบูลย์อยู่กับอันชื่นใจอยู่จ้าถมเสมอกันเลย นี่จ้ะ บัวบานก็ย่างอย่างเดียวเลยจ้าบ่สนใจไผเลยจ้า ไผน้อสิเอาหญ้ามาให้น้อให้บัวบานกินน้อนี่ บัวบานก็ย่างอย่างเดียวเลยจ้ะ เบิ่งชื่นใจจ้าชื่นใจเพิ่นก็กินอย่างเดียวคือกันจ้า บัวบานย่างเฮ็ดหยังลูก บักลาบ่ไล่ตาติบักลานี่แม่ มื้อนี้ฝนตกเริ่มแห้งแล้วจ้าตอนนี้จ้า เริ่มตกแห้งแล้ว บัวบานย่านฝนบ่ลูก ย่านฝนบ่บัวบาน นี่จ้ะโอ้ยชื่นใจก็กินอย่างเดียวเลย บ่สนใจไผเลยจ้ะตอนนี้จ้ะ โอ้ตะขอสร้างบัวบานคือหลายแห้งแท้มื้อนี้จ้ะ เบิ่งตะขออันควรเสือควรสิงจ้ะ ของผู้สิงของอันพ่อเสือจ้ะ นี่จ้ะโอ้มีกล้วยพร้อมบัวบาน บักลาอยากกินกล้วยบ่บัวบาน กล้วยมีได้ลูกกล้วยมี กินกล้วยบ่ครับบัวบานครับ หญ้าบัวบานคือบ่มีเนาะมื้อนี้เพิ่นจำโปคือบ่ตัดหญ้าให้บัวบานเนาะนี่ บักนัดก็มีแล้ว เจ๊ไพบูลย์สงสัยเปียกฝนแล้วนี่เจ๊ไพบูลย์นี่ อยู่ตากฝนเลยเหมือนสิดอเงินเลยจ้า นี่จ้ะ เบิ่งพูนคุณตาจ้ะ ตาของบัวบานจ้ะตาตุ๋ยกับยายเจกจ้ะ เพิ่นอยู่โรงสร้างอันใหม่จ้ะ บัวบานก็ย่างอย่างเดียวเลยจ้า โอ้ยลายตากับบัวบานแท้น้อมื้อนี้ บัวบานก็ย่างอย่างเดียวเลย นี่จ้ะ บัวบาน บัวบานย่างเฮ็ดหยังน้อนี่ เบิ่งชื่นใจจ้ะโอ้ยกินอย่างเดียวเลยจ้ะบัวบานก็ย่างอ้อมอย่างเดียว เบิ่งอันแม่ไพบูลย์จ้ะ แม่ไพบูลย์โอ้แม่ไพบูลย์บ่เปียกฝนจ้าเพราะว่าอยู่ใต้อันร่มไม้จ้ะ เพิ่นบ่เปียกจ้ะ พู้นแม่ไพบูลย์อยู่ข้างล่างจ้ะ มื้อนี้ฝนตกแรงแล้วจ้ามื้อนี้ช่วงนี้จ้า มองไปรอบๆบ้านของบัวบานจ้า ป่าหญ้าก็เขียว งามเลยจ้า อ้าวบัวบานเสียหาหยังกินแล้วจ้าโอ้ย อ้อยบ่มีติบัวบาน มักลาบ่มีอ้อยติ บัวบานมาอยู่นี่บัวบานบ่ได้กินอ้อยเลยมื้อนี้ ไปอยู่บ้านตายายบัวบานได้กินอ้อย อ้าวเป็นหยังบัวบาน ฝนตกแล้ว ว้ายฝนตกแดดออกแล้วบัดนี้ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพลายทองเพชรด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ